สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันแล้วครับกับรายการ คลิกไปเที่ยวไปนะครับทุกวันเสาร์เวลา
คลิกไปเที่ยวไป
2 ทุ่มครึ่งทาง Travel Channel True Vision 73 แห่งนี้นะครับและวันนี้น้องพัชชาก็ยังอยู่กับเราครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
<laughs> คราวที่แล้วนะครับเราก็พาน้องพัชชาไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์จิมทอมสันนะครับแล้วก็พาไป
ใช่แล้ว
ทานอาหารแบบ สไตล์เก๋ๆที่ญี่ปุ่นปิ้งๆย่างๆเลยนะชิลๆนิดนึงนะวันนี้เรายังอยู่ที่เรนฮิลเหมือนเดิมครับแต่วันนี้จะเป็นอาหารอีกประเภทหนึ่งจะเป็นอาหารแบบว่าแปลกๆใหม่ๆสักหน่อยอะไรอย่างงี้แล้วก็เป็นร้านเก๋ๆเก๋ๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้
เออ ใช่นิดนึงนิดนึง ค่ะ จริงเหรอ ตายละเลิศมากเลย
ที่ เรนฮิลแห่งนี้เขามีร้านค้าร้านอาหารอะไรมากมายเลยเป็นสถานที่เปิดใหม่ใจกลางกรุงเทพนะสุขุมวิท47แห่งนี้นะสามารถมา
ค่ะ
hang out ได้ทั้งวันเลย
ค่ะ
ไปพร้อมไหม
พร้อมมากค่ะ
โอเคพร้อมไปจ้า เป็นไงป้าชา
อร่อยมากค่ะ
อร่อยนะอร่อยมากนะ
โหแล้วแบบ ถ้าเป็นคนชอบทานอะไรเส้นๆน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุด้งเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมาก
นี่มาจับเราหรือเปล่าเราไม่ได้จ่ายตังค์
เดี๋ยวนะคะ
สวัสดีครับคุณทรายครับคุณทรายเป็นผู้ดูแลร้านแห่งนี้
สวัสดีค่ะ
ยอดค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ร้านชื่ออะไรอีกทีครับ
Marugame Seimen
มารุกาเมะเซเมง
กาเมะเซเมงใช่
อืม
เป็นสาขาจากประเทศญี่ปุ่นเลย
ใช่ค่ะ
เราซื้อแฟรนไชส์มาเลย
ซื้อ
อ๋อ
ใช่ค่ะแบรนด์นี้นี่เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นเลย
อันดับหนึ่งเลยเป็นอาหารประเภทไหนครับ
ใช่ เป็นอุด้งค่ะ
เป็นอุด้งเป็นเส้นอุด้งสดอย่างที่เราเห็น
ใช่เป็นอุด้งเส้นสดทำเองในร้านที่ถ้าคุณมาคุณจะเห็นเนาะ
ครับ
ใช่เราทำเองที่ร้านเลย แล้วคือรีดเส้นต้มเส้น แล้วก็เสิร์ฟให้ลูกค้า by order
โอ้แล้วเห็นวิธีการแตกต่างมากเลยปกติเราไปกินอุด้งอย่างเงี้ยเรา
นะคะ
ค่ะ
ก็นั่งแล้วก็สั่ง
จิ้ม
ใช่
ใช่ไหมครับใช่ไหม
เมนู
ใช่เราถือว่าเป็น
อย่างนี้
สไตล์ใหม่
ครับ
ในการในสไตล์ร้านอาหารของเราซึ่งเป็น self-service ซึ่งให้
ครับผม
ค่ะ
ลูกค้าเนี่ยได้สั่งอาหารเอง ได้เลือกในสิ่งที่ลูกค้าอยากจะรับประทาน
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องมาเป็นเซต
ครับ
นะคะ อยากทานแบบนี้ก็สั่งอันนี้ อยากทานกับอันนี้ก็สั่งอันนี้
อืม
อยากทานอุด้งกับเทมปุระกุ้งก็หยิบได้กับ
อ๋อ อ่า
ก็ได้เลย
เทมปุระฟักทองก็หยิบได้ไม่อยากทานก็ไม่ต้องหยิบแล้วก็จ่ายเท่าที่อยากจ่ายใช่
สมมติบาง ใช่บางจานมันเยอะไปเราไม่อาจจะไม่อยากกินเยอะอาจจะกินอยากกินแค่นี้พอ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วเราก็มีหลายไซส์ด้วยให้ลูกค้าเลือกทั้งเล็กกลางใหญ่
ก็ยังเห็น อุด้งก็มีหลายไซส์ด้วยไหมครับเพราะว่าอาหารญี่ปุ่นส่วนใหญ่ที่เราเห็นที่เป็นอุด้งหรือว่าราเมงจานใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะใช่
ดีมากเลยตรงที่มีไซส์เนี่ยถ้าสมมติว่าพัดอยาก
ใช่ไหม
นะ
ทานสักสามอย่าง
คุณผู้หญิงเนาะ
ใช่ไหมก็ทานจานเล็ก3อย่างเออเนอะก็ได้เนอะก็ได้เนอะ
<laughs>
ได้
ร้านเปิดมานานหรือยัง
ชิมอย่างละนิด ร้านนี้ สาขานี้เปิดมาประมาณ7 เดือนแล้วค่ะเปิดตั้งแต่ต้นปีใช่ค่ะ
7 เดือนแล้ว เปิดพร้อมกับโครงการเรนฮิลเลย
ใช่ค่ะพร้อมกันนะคะสาขานี้เป็นสาขาแรกของเรา
เป็น แล้วมีอนาคตก็จะตั้งใจจะขยายสาขาไปเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรามี3สาขาแล้วค่ะ ใช่
ไวจังที่ไหนบ้างเนี่ย
สาขาที่2นี้อยู่ที่พมนาด
พรหมนาถ
ค่ะ
รามอินทรา
พรหมนาถรามอินทราใกล้ๆแฟชั่นไอแลนด์ครับ
นะคะ ค่ะและ ใช่ติดกันแล้วก็สาขาที่3นี้อยู่ที่ฟิวเจอร์รังสิต
อ๋อ
เพิ่งเปิดไปเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ตอบรับเป็นยังไงบ้างครับคนไทยกับเส้นอุด้ง
คนไทย โอ้โหถล่มทลาย
ถล่มทลายนะก็จริงวันนี้ดูซิเรากว่าจะได้เข้ามาถ่ายนะคุณผู้ชมรอทั้งชั่วโมงหนึ่ง
อินมาก
<laughs> แต่ก็คุ้มค่า <laughs> ครับมาพูดถึงเมนูที่เรา
โอเคค่ะ ได้เลยสั่งอะไรกันบ้างดีวันนี้
ทานกันเกือบหมดแล้วบ้างดีกว่า
อุ้ยของพัดเป็นแบบเซตเอเลย
เส้นใช่ไหมอันนี้เป็นโปรโมชั่นใหม่ของเราเลยเพิ่ง
หน้าสุด
อ๋อเหรอฮะโปรโมชั่นคือ
ออกใช่ใช่
ค่ะ
เป็นบุคาเกะอุด้งนะคะมีแล้วก็มีท็อปปิ้งก็คือเป็นเซตเอนี้จะเป็นเนื้อเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นเนื้อค่ะแล้วก็มีไข่ออนเซ็นทามาโกะ
เนื้อวัว
ฮะ
นะ
คือเขาไม่เรียกไข่ลวก
เขาเรียกออนเซ็น
ไม่เรียกเราเรียกออนเซ็นทามาโกะนะเราเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
อ๋อ
เออซึ่งอร่อยมากค่ะพอเวลาแบบ
ค่ะ ใช่
เอาไข่ลวกมาคลุกกับเส้นแล้วก็มีน้ำซุปแบบเนี้ยนะ
ค่ะ
อร่อยมาก
<laughs> ค่ะแล้วก็
แต่น้ำซุปของน้ำชาก็ไม่เหมือนของพี่นะเป็นสีเข้มข้นๆอย่างนี้เป็นน้ำซุปอะไรครับ
คนละอย่างกันคนละอย่างกันอันนี้เป็นน้ำซุปเข้มข้นที่เราเรียกว่าน้ำซุปบุคาเกะรสชาติจะ
อืม
อ๋อ
เข้มข้นกว่า
บุ
อ๋อ
ใช่ค่ะของคุณอันนี้จะเป็น
กคาเกะ
spicy
อร่อยอ่ะ
เขาน่ารักมากสั่งอันนี้เพราะว่าอันนี้เป็นเมนูที่สำหรับเมืองไทยโดยเฉพาะ
อ๋อมีเฉพาะที่เมืองไทย
อ๋
ใช่แล้ว
ด้วย
อ
นะคะเราทดลองปรับเมนูให้เข้ากับคนไทย
ครับ อันนี้อร่อยมากนะจะบอกให้
แต่ว่าน้ำซุปก็เป็นน้ำซุปตัวเดียวกันคือเป็นน้ำนี้เป็นน้ำซุปใสนี่จะเป็นน้ำซุปข้นที่เราเรียกว่าคาเกะซุป
ครับ อืม
spicy ก็จะเหมือนคล้ายๆแบบเผ็ดต้มยำนิด
ต้มยำ
ใช่
นึง
คล้ายๆอย่างนั้น
มีออก เปรี้ยวนำเผ็ดหน่อยอันนี้
อ่
ใช่
รส
า
ใช่
ชาติดี
เหมาะ
ค่ะ
เลยแล้วก็พี่ก็ชอบที่ว่าเราสามารถที่จะใส่อะไรลงไปผสมก็ได้อย่างนี้เราก็เอาแป้งกรอบ
เหมาะเหมาะ
ใช่ค่ะแป้ง
ใช
เลือก
่
กรอบมีต้นหอมเติมไปนี่แล้วแต่
แป้งกรอบ ต้นหอมกระเพราฟรีนะครับไม่ได้คิดตังค์เพิ่มนะครับอันนี้จริง
ไม่ใช่สิคิดไม่ไหวนะ
ฟรี refill ด้วย
ๆไม่ได้คิดตังค์อันนี้ฟรีเลย
อ
ฟรี refill ด้วยเติม
๋อ
refill ได้ด้วยเติมเท่าไหร่ก็ได้แล้วยังมีพวกเทมปุระหลากหลายหน้าตาต่างหาก
ได้เท่าไหร่ก็ได้ มีเทมปุระมีเทมปุระกุ้งก็เป็น basic สำหรับ
ครับ
ทานอุด้งนะคะมีปูอาดมีชิคุวะอันนี้ก็เรียก
ค่ะ ค่ะ
จิกุวะ
ว่าสุดยอดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ของโปรดหมาฮาตาลิครับ
เป็นลูกชิ้น ใช่ค่ะมีผักรวมทอด
ครับ
เนี่ยพัดอยาก
นะคะ อัน
เห็นพี่
นี่
นี้อันนี้อันนี้
น็อตทานมาก
นี่นะครับ เป็นเทมปุระออนเซ็น
ใช่ค่ะ
ไข่ออนเซ็นนะครับดูนะครับ อุ้ย
มากมากโอ้โห
นี่
ไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้แหละ
เยิ้มเยิ้ม
เป็นไง
นี่เนี่ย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 
ดอกไข่แดงเลย
น่ากินมากน่ากินมาก
ค่ะ
สุดยอดแล้วยังมีข้าวปั้นอีกอ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะข้าวปั้นก็อันนี้เป็นหน้าไข่ปลาเมนไตโกะ
นี่ข้าวปั้นไก่ เราก็ปั้นสดทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
ร้านเปิดปิดกี่โมงตั้งอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ที่นี่เรนฮิลนะคะสุขุมวิท47 ชั้น 2ค่ะเปิด11
ครับ
โมง
ครับ
นะคะ ปิด 4 ทุ่มใช่ค่ะ
4 ทุ่ม
last order ที่3ทุ่มครึ่ง
อ๋อ ไม่มีหยุดกลางวันนี่ไม่มีปิดเลยก็เปิดตั้งแต่ 10 โมงไม่มีปิดเลยยาวเลยนะครับ
ไม่ปิดเปิดตลอด ต้อนรับลูกค้าทั้งวันค่ะ
เปิดทุกวัน
ทุกวันด้วย
ทุกวันเลยโอ้วันนี้ขอบคุณคุณทรายมากเลยครับที่
ใช่ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ให้โอกาสเราได้มา สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆกับการทานอุด้งเนาะ
ใช่ค่ะ
มื้อนี้คุณทรายเลี้ยงนะ
ขอบคุณค่ะ
จัดเต็มจัดเต็ม
<laughs> ขอบคุณครับเดี๋ยวไปสั่งเพิ่ม